ชวลิตครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันอวยพรศรีชวลิต สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครศรีธรรมราช เขตเก้าพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ วันนี้ได้นำปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ผู้ใช้รถใช้ถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สี่หนึ่งสี่หนึ่ง ในพื้นที่อำเภอท่าศาลา มาหารือต่อท่านประธานสองเรื่องค่ะ เรื่องแรกค่ะ เกี่ยวกับปัญหาการจราจรบริเวณสี่แยกวัดโหนด ตำบลโพทอง อำเภอท่าศาลา จุดดังกล่าวเป็นพื้นที่ชุมชน มีทั้งตลาด โรงเรียน วัด และมัสยิด ใช้เป็นเส้นทางลัดสำหรับการเดินทางไปยังสนามบิน ทำให้ปริมาณรถจำนวนมาก และวิ่งด้วยความเร็วสูง แต่ไม่มีสัญญาณไฟจราจร จึงเกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชน บาดเจ็บและเสียชีวิตบ่อยครั้ง เบื้องต้นดิฉันได้ประสานไปยังผอ.แขวงการทางนครศรีธรรมราชที่หนึ่ง และทราบว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการเรื่องจัดกรรมสิทธิ์ ชาวบ้านในพื้นที่ได้ฝากร้องเรียนไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าต้องให้บาดเจ็บ และตายอีกกี่ศพถึงจะมีไฟแดงคะท่านประธาน ดิฉันจึงหารือท่านประธานไปยังกรมทางหลวงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ขอให้พิจารณาจัดสรรงบประมาณเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวโดยเร็วด้วยค่ะ เรื่องที่สองค่ะ จากความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน การใช้รถใช้ถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สี่หนึ่งสี่หนึ่ง ในช่วงเวลากลางคืน ระหว่างบ้านวัดโหนดหมู่ที่หนึ่ง ตำบลโมคลาน ถึงตำบลทอนหงส์ อำเภอพรหมคีรี ระยะทางกว่า สิบ กิโลเมตร บางช่วงเป็นทางโค้งไม่มีไฟฟ้าส่องสว่างแม้แต่ดวงเดียว สภาพบนถนนมืดสนิท เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง บางรายบาดเจ็บและถึงขั้นเสียชีวิต ดิฉันได้ประสานไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลโมคลาน และทราบว่าขณะนี้ได้เสนอขอสนับสนุนงบประมาณโครงการติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่าง เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ ลดความสูญเสียและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน ดิฉันจึงขอหารือท่านประธานไปยังกรมทางหลวงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เดินหน้าผลักดันดังกล่าว เพื่อลดการสูญเสียของพี่น้องประชาชนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ